รณี เอ็ม โอ ยู สี่สาม กับ สี่สี่ คำถามก็คือมีคนถามดร.มัลลิกาวันนี้ว่า เอ็ม โอ ยู สี่สาม กับ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยมันจะตกลงเนี่ยมีการเอาไปอยู่ถามประชาชนก่อนแล้วมันใช่ไหมเอาไปถามประชาชนในตอนที่มีการยุบสภาเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นบัตรใบที่สี่ที่ประชาชนจะต้องตัดสินใจแล้วทำไมประชาชนจะต้องตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สาม กับ สี่สี่ ล่ะดร.มัลลิกานักข่าววันนี้สามช่องมาถามดร.มัลลิกาแบบนี้ดร.มัลลิกาก็เลยซัดไปเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยเพ่ ซัดไปเต็มเหนียวว่าไงดร.มัลลิกาซัดไปเต็มเหนียวว่า ไอ้กรณี เอ็ม โอ ยู สี่สาม กับ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ย ที่เราไปเซ็นกับเขมรที่ไปตกลงกันเนี่ยมันไม่ได้เข้าสภา ไม่ถูกต้องตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นเลย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมติครม.ของรัฐบาลนั้นๆ เมื่อเซ็นออกมาเป็นสี่สามเซ็นออกมาเป็นสี่สี่ ทีนี้อะไรก็ตามแต่ที่ไม่ได้ของครม.แปลว่ามันไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายและขณะเดียวกัน เอ็ม โอ ยู เนี่ยสามารถยกเลิกได้ โดยคณะรัฐบาลรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีกล้าหาญหน่อยยกเลิกไปเลย ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอาเข้าไปนะให้เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องตัดสินใจเพราะไอ้กรณี เอ็ม โอ ยู สี่สาม กับ สี่สี่ มึงก็ไม่เคยถามประชาชนตั้งแต่ต้นเหมือนกัน